สำหรับท่านใดที่จะไปสอบขอสัญชาติไอซ์แลนด์นะคะ มีบางท่านเพิ่งมาถามครูดาเนาะคือ ต้องใช้ใบชั่วโมงเรียนประมาณเท่าไหร่ นะคะสองร้อยสี่สิบ stundir ก็คือสองร้อยสี่สิบคาบ นะคะ แต่ทีเนี้ยตอนไปสอบอ่ะมันไม่จำเป็นต้องใช้ ใบชั่วโมงเรียนนะคะอย่าเข้าใจผิดนะ การที่จะไปสอบขอสัญชาติได้เนี่ย หรือเราจะไปขอสัญชาติได้เนี่ยเราต้องผ่านการ เอ่อขอวีซ่าตลอดชีพนะคะซึ่งเรียกว่า ótímabundið ก่อน ซึ่งนั่นหมายความว่าคุณต้องมีใบชั่วโมงเรียนนะคะ ที่ต้องลงทะเบียนเรียนกับ สถานศึกษานะคะที่อยู่ภายใต้ที่กระทรวงศึกษาธิการที่ตม.กำหนดมาพูดอย่างนี้ง่ายๆเนาะ ซึ่งบางท่านไปเรียนแล้วไม่อยู่ภายใต้ที่ตม.กำหนดมานะที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดมาก็ไม่ผ่านอีกหลังไมค์เนี่ยเพียบที่ครูดาต้องช่วยเหลือนะคะ ทีนี้ในกรณีที่เราต้องไปยื่นขอวีซ่าตลอดชีพนั้นก็เดี๋ยวครูดาจะจะจะส่งวิดีโอไปให้ฟังอีกทีหนึ่งก็เขาติดตามเพจครูดาไว้นะคะ เพราะในนั้นอธิบายไว้ชัดเจนแล้วว่าต้องใช้ใบชั่วโมงเรียนหรือต้องทำอะไรบ้างแต่แน่นอนนะคะต้องใช้ใบชั่วโมงเรียน หนึ่งร้อย นะคะ ห้าสิบคาบเป็นอย่างต่ำแต่เดี๋ยวครูดาจะเข้าไปเช็คในตม.อีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ก็พูดง่ายๆว่าหนึ่งอย่างต่ำเลยฮะครูดาพูดอย่างต่ำนะ ถ้าปกติถ้ามีเอาตรงๆไม่ใช่ครูดาโอ้อวดนะคะถ้ามีชื่อของครูดา เป็นผู้สอน สำหรับคนไทยอ่ะส่วนมากจะผ่านหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ส่วนมากนะคะก็ปกติก็เป็นอย่างนี้แหละที่ผ่านมาสอนมาเป็นพันแล้วอ่ะครูดารู้ดี แต่ถ้าเป็นของฝรั่งเซ็นก็คือพูดง่ายๆว่าเซ็นชื่อเป็นผู้สอนนะคะก็ก็ต่างออกไปเนาะก็เพราะว่าอย่างน้อยชื่อครูดาครูดาเป็นคนไทยบทเรียนที่ครูดาทำเนี่ยมันผ่าน นะคะการพิจารณาของ เอ่อกระทรวงศึกษาธิการแล้วอะค่ะ เนาะมันถึงได้สอนให้ได้ทั้งสถาบันมีมี่ แล้วก็สถาบันที่อยู่ภายใต้กระทรวงไอการศึกษาของเนี่ยค่ะ เอ่อ ที่ที่เอ่อกระทรวงศึกษาธิการนะคะเนาะ ทีนี้ในกรณีที่เราจะไปสอบเนี่ย เข้าใจนะคะเราไม่จำเป็นต้องใช้ใบชั่วโมงเรียนแต่เขาบอกว่าเราควรจะเรียนให้จบนะคะเบสิกอะค่ะพื้นฐานของภาษาไอซ์แลนด์น่ะสำหรับชาวต่างชาติอะ สองร้อยสี่สิบคาบเป็นอย่างต่ำนั่นก็คือประมาณสองปีนะเรียนกับครูดานะคะสองปี นะคะ ก็สามารถไปสอบขอสัญชาติได้เพราะฉะนั้นครูดาอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่จะไปสอบขอสัญชาตินะคะมันจะดีกว่าและข้อสอบแนวข้อสอบอะไรแบบไหนครูดา สอนอยู่แล้วค่ะ แค่เข้ามาเห็นไหมคะ ก็ในห้องเรียนก็จะมีนะคะ เอ่อ เนื้อหาบทเรียนเตรียมไว้ให้พวกเรานะคะ เรียนแล้วครูดาก็จะบอกแนวข้อสอบอะไรแบบไหน วิธี เอ่อ สมัครหรือ เอ่อ เตรียมตัวก่อนไปสอบอะไรแบบไหน บอกให้หมดเลย ขอแค่เชื่อมั่น แต่ต้องมีความรู้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ สองร้อยสี่สิบ คาบเป็นอย่างต่ำ บางท่านที่เข้ามาจะไปสอบ แต่คุณไม่มีความรู้เลยอ่ะ ครูดาก็เค้นจนเหนื่อยเลยนะ บางคนอ่ะ อันนี้อ่ะลูกศิษย์เก่าๆที่ฟังอยู่เนาะ ท่านใดที่ฟังอยู่ก็คงขำๆตัวเองเหมือนกัน เฮ้ย ผมสอบผ่านหรือฉันสอบผ่านได้ยังไงเนี่ย ก็แน่นอนอยู่แล้วละ กว่าจะผ่านได้เข็นกันจนเหนื่อย เพราะฉะนั้นเรียนแล้วก็ไปสอบเสียจะดีกว่านะครับ